ครับ Honda CRV G สี่ นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ สี่เพลานะครับ เปลี่ยนจอ KANSAS สิบ นิ้วเหมือนเดิมนะครับผม ตัวขายดีของร้านเลยนะครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับ Google Map ภายใน สอง วินาทีนะครับผม รองรับ Apple CarPlay นะครับ ใส่ซิมได้นะครับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ ซี พี ยู แปด Core นะครับ ยู เอส บี ช่องเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างได้ปกติ พวงมาลัยปกติทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรได้ปกติ รับสายวางสายได้ปกตินะครับผม อ่า มาดูนะครับ Google Map อ่าเดี๋ยวเปิดไฟหน้าหน่อยครับ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวล้างใหม่นะครับ อ่า Google Map หนึ่ง สอง ขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับ มันเร็วมากครับ มันเร็วมากจริงๆ YouTube นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ อาจจะโหลดช้าไปสักวิหนึ่งนะครับ อ่า เร็วมาก
แล้วเกิดมันรุ่นปีสามแปด
นะครับ
ครับ ศาลแขวงปทุมวัน
อ่า แบ่งสองหน้าจอ อ่ะ แบ่งสองหน้าจอนะครับ ที่ฮิตๆกัน อ่า นะครับผม ทุกอย่างใช้งานปกติครับผม เร็วแรงนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับผม ดูเต็มจอ โอเคนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เวลงเวลาซิงค์หากันหมดนะครับผม อ่า สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ขอบคุณครับ